ใครที่ตื่นมาแล้วอยากทานกาแฟดีๆ แล้วได้ลองรสชาติใหม่ๆทุกวันไหม ต้องกาแฟดริปพันธุ์ไทย รสชาติจาก Coffee Master ชื่อดัง สิบ คนรวมไว้ในกล่องเดียว กาแฟดริปพันธุ์ไทยให้ทุกครั้งที่ดริปสร้างชีวิตไม่รู้จบ ทุกหยดกาแฟที่ไหลผ่าน drip bag คือหยดที่สร้างแรงกระเพื่อม สิ่งดีๆ สู่ชีวิตมากมาย พันธุ์ไทยส่งต่อความยั่งยืนจากต้นน้ำถึงปลายน้ำให้ทุกชีวิตอยู่ดีมีสุข หยดที่ได้ช่วยอนุรักษ์ผืนป่าร่วมกันกับการปลูกกาแฟท้องถิ่นทั้ง สิบ แห่ง ทั้งกล่องและซองออกแบบมาสวยงามน่าใช้มากค่ะ มีทั้งนักเล่นกลกาแฟเคนเล็บจอแดน หมอดินบ้านแม่ตอนหลวง เอกสุวรรณโน กาแฟคืนพระจันทร์เต็มดวงโสภาดอยอมก๋อย Professor สายคลาสสิก วันลบปัสนานนท์ กาแฟจากผ่าต้นน้ำ เปาเลอตอโก นักเล่นกลกาแฟ แสนชัยจูเปาะ นักทดลองกาแฟ อัครเดชเปียวเชกู พ่อมดกาแฟ แดงดูลาเปอร์ ช้างเผือกดอยผักกูด ชาติชายคปู นักพัฒนากาแฟวิชัยกำเนิดมงคล มือใหม่หัดดริป มาลองกาแฟดริปพันธุ์ไทย หอมอร่อยง่ายกว่าที่คิด พร้อมจำหน่ายแล้วที่ร้านกาแฟพันธุ์ไทยทุกสาขาทั่วประเทศที่ร่วมรายการ สั่งซื้อออนไลน์ได้ที่บ้านส้ม กด save ไว้เลยนะ